สวัสดีจ้าชาวพี่น้อง Youtube ทุกผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าท่านพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ <laughs> มาเฮ็ดบัตรใหม่ท่านพี่น้อง เพราะว่าน้องเอลินาเขาย่านสงสัยเขาย่านบัตรแม่เนี่ยติดโควิดนี่ได้บุ เขาก็เลยเอาบัตรแม่เนี่ยไปใส่ในเครื่องซักผ้า สาวแหล่ก็ลืมเบิ่งท่านพี่น้องลืมสังเกตเบิ่งเนาะ สาวแหล่ก็เลยเอาผ้าไปซัก ปั้นผ้าแล้วก็ปั้นเครื่อง ปั้นเครื่องเนาะท่านพี่น้อง ปั้นบัตรไปนำ <laughs> ซื้อแนวกินก็บ่ได้บัดทีนี้ สี่มื้อแล้ว สาวแหล่บ่ได้มาเฮ็ดบัตรใหม่จักเทื่อเพราะว่า หิมะมันตก คันหิมะบ่ตกฝนก็ตกรินเนาะมันก็หนาว มื้อนี้ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดี แดดออกสาวแหล่ก็เลยมาเฮ็ดบัตรใหม่ สั่วสิได้ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งไทยพี่น้องสั่วสิได้บัตรใหม่เนาะ เราก็ต้อง เบิก เงินสด มาไว้แต่ซื้อนมซื้อแนวอยากแนวกินนำ สั่วสิได้บัตรใหม่ก็อาทิตย์หนึ่ง มื้อนี้แดดดี พอดีเลยไทพี่น้องเนาะ ได้พาลูกมารับวิตามิน จากแดด โดนๆแดดสิออก เสียงย่างอยู่นี่บ่เป็นเสียงเอ่อย่าง เหยียบหญ้าแห้งเด้ไทพี่น้องเหยียบน้ำแข็ง <laughs> ย่างไวก็บ่ได้ไทพี่น้องเพราะว่าอย่างที่มันสิ มื่น มันเป็นน้ำแข็งเนาะเราต้องค่อยๆย่าง พู้นน่ะไทพี่น้องมีแต่น้ำแข็ง ขนาดแดดออกเด้ไทพี่น้อง เว้านี่ควันออกปากเลยล่ะ คันบ่มาเฮ็ดมื้อนี้ก็คือจั่งสิอีกโดนกว่าสิได้บัตรแล้วก็สิบ่มีเงินซื้อแนวอยากแนวกินนำเพราะว่าหยังติเพราะว่าใกล้สิวันคริสต์มาสแล้ว ธนาคารเขาก็สิหยุดเนาะ สาวแหล่ก็เลยต้องฟ้าวมาก่อนขนาดฟ้าวเดะไทพี่น้อง <laughs> ขนาดฟ้าวมาเฮ็ดบัตรใหม่ก็ ท่าเกือบอาทิตย์ หนาวคักไทพี่น้อง คันหิมะบ่ตก ฝนก็ตกรินคันฝนบ่ตกรินหิมะก็ตก อยากแบกเอาอันนั้น พระอาทิตย์อยู่เมืองไทยมาไว้อยู่นอร์เวย์เด้เนาะไทพี่น้อง <laughs> ส่องเบิ่งลูกสาวกันไทพี่น้อง อ้าว นางกินนม หนาวว่าซั่นเด้พี่น้องโอ้ยหกปานเด่นทางลูกรังมีแต่สิว สงสัยสาวแหล่สิอันนั้นแพ้อันนั้นให้พี่น้องเพราะว่าอยู่ในห้องมันต้องมีเครื่องปรับอุณหภูมิเฮ็ดให้นั่นอุ่นในห้องเนาะใช้ไฟฟ้า สงสัยอากาศที่มันออกมาเนี่ยจากเครื่องนั่นล่ะท่านพี่น้องเฮ็ดให้สิวขึ้น เพราะว่าสาวแหล่บ่ได้ใช้ครีมจักเทื่อท่านพี่น้อง <laughs> บ่ได้ใช้ครีมบ่ค่อยได้แต่งตัวจักสิแต่งไปไสเนาะอยู่แต่กับลูกอยู่ในห้อง <sighs> เทิงหนาวเทิงเมื่อยเทิงหอบแท้พี่น้อง เมื่อยก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าหนาวนี่ติมือสั่นปากสั่นหมดควันออกปากหมดหนาวๆจั่งซี้อากาศจั่งซี้คิดฮอดตอนนั้นตัดอ้อยกับอั่นตอนเกี่ยวข้าวอยู่อุดรเด้เนาะไทพี่น้อง <laughs> ย่างไปต้องเบิ่งทางไปนำไทพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหยังติคาแต่เว้าในโทรศัพท์คาแต่ถ่ายคลิปแล้วรถมาเดี๋ยวสิตำเอา <laughs> ไปสาวแหล่ข้ามทางกันไทพี่น้องอึโอ้มื่นเดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตข้ามทางกันเด้อจ้าไทพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิฝอยใหม่พุ่นน่ะไทพี่น้องเบิ่งบัตร อันนี้ก็หลุดออกคันอันนี้อันที่เป็นแม่เหล็กบ่หลุดออกนะเวลาเราไปรูดของเราก็บ่ต้องเหน็บก็ได้เนาะเราก็ใส่จั่งซี้ยิงเอาสแกนเอาแต่ว่านี่มันหลุดออกไปเบิดต้องมาเฮ็ดใหม่ <laughs> คันบ่เฮ็ดใหม่ก็บ่ได้สาวแหล่มาฮอดธนาคารแล้วไทพี่น้องก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากไทพี่น้องกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าไทพี่น้อง <laughs> น้องเอลิเนี่ยน้องเอลิน่าย้านบัตรแม่เป็นโคโรนาติดโคโรนานางก็เลยทำความสะอาดให้ไทพี่น้อง <laughs>